ทำไมถึงต้องยืดอกพกถุงคะทั้งๆที่เหมือนเป็นการยุยงให้วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรค่ะ
ผู้ชายทุกคนเนี่ยค่ะ มีพื้นฐานเรื่องอย่างว่า
ทำไมผู้ชายถึงเลือดกำเดาไหลเวหะเวลาเห็นผู้หญิงที่เซ็กซี่อะครับ
ผู้หญิงถูกทำร้ายทางเพศเนี่ยควรจะต่อสู้อย่างไรเพื่อไม่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอะ
ตรงนั้นคือจุดอ่อนที่สุดของผู้ชาย เอามือบีบ
ควรใช้อะไรทำความสะอาดเพศอวัยวะเพศชาย แล้วก็ทำยังไงถึงจะดีที่สุดครับ
ขอบคุณครับ
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์นะครับ ครั้งนี้พาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ เพื่อจะดูน้องๆครับนักเรียนนะครับ โรงเรียนสาธิตของเราเนี่ยนะครับว่าเขาจะสาธิตอะไรคำถามให้เราบ้างนะครับ น้องคนไหนจะสาธิตเป็นคนแรกดีครับ
จะถามว่าทำไมถึงต้องยืดอกพกถุงคะทั้งๆที่เหมือนเป็นการยุยงให้วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรค่ะ
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากอย่าเพิ่งลงครับ ถ้าถามความเห็นผู้ถามก่อน คิดว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์
คิดว่ามีข้อเสียค่ะ
คิดว่ามีข้อเสียครับ ข้อเสียคือครับ
ก็คือเหมือนเป็นการยุยงให้วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์นะคะ
มันก็น่าจะเท่าเดิมครับ เพราะยังไงคือมีสื่ออยู่แล้วแล้วก็อาจโดนเพื่อนชักจูงด้วย
น่าจะทำให้มีเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใช่ไหมคะ อาจแบบคนที่เขามีเพศสัมพันธ์อาจจะแบบคิดว่าไม่ปลอดภัยอาจจะทำให้ท้องได้อะไรเงี้ย
อือหือ
ก็อาจจะแบบไม่มีดีกว่า
เพราะถ้าเกิดว่ามีเนี่ยแหมสบายเลยที่ตั้งใจจะมีมีแน่นอน
ค่ะ
คุณเห็นไหมครับว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องซึ่งนะครับมันกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาการ ยังไม่มีคำตอบที่แท้จริงถูกต้องไหมครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดคนนั้นเนี่ยกำลังตั้งใจที่จะมีกิจกรรมเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ว่ากลัวว่าถ้ามีแล้วมันจะติดโรคนั้นโรคนี้ ถ้าเกิดเราใช้ ก็จะยิ่งทำให้ที่เขาไม่อยากทำทำขึ้นมาทันทีเลยถูกต้องไหมครับ ในขณะเดียวกันคนที่ให้เขาอาจจะมองดูว่า เดี๋ยวนี้ส่วนที่มีเนี่ยมันมีกันเยอะอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าให้ความปลอดภัยเพิ่มขึ้น มันก็จะน่าจะดีในแง่ความปลอดภัยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเหตุผลแต่ละฝ่ายก็ดีทั้งสองฝ่ายน้องๆว่าจริงไหมครับ การที่จะไปมีความสัมพันธ์กับใครโดยการโดนชักจูงยุยงส่งเสริมจากสื่อต่างๆ ไม่ว่าสื่ออะไรทั้งหลายเนี่ยมันไม่ควรจะทำอยู่แล้วจริงไหมครับ ที่เขารณรงค์ก็เพราะว่าพวกเราทำอะไรซึ่งทำให้มันอันตรายจนเขาต้องรณรงค์ถูกต้องไหมครับอ่ะคนที่สองครับ
ผู้ชายทุกคนเนี่ยค่ะ มีพื้นฐานเรื่องอย่างว่าหรือเปล่าคะเพราะว่าเห็นบางคนค่ะเขาแบบดูเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขายังมีครอบครัวได้อะค่ะ
ผู้ชายเกิดมาธรรมชาติสร้างขึ้นมา คือมีหน้าที่นะครับ ยิงสเปิร์ม ส่งไปผสมกับไข่เพื่อให้เกิดการปฏิสนธิถูกต้องไหมครับ เพราะถ้าผู้ชายสมองไม่คิดจะยิงสเปิร์มจะมีพวกเรานั่งอย่างนี้ไหม มีไหมครับ มีผู้หญิงไปข่มขืนผู้ชายคุณคุณมายิงสเปิร์มหน่อยไม่มี เพราะฉะนั้นผู้ชายไม่ว่าเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยพอมี โอกาสที่จะมีเรื่องพวกนั้นไม่ว่าถึงเวลาแต่งงานแล้วหรือเป็นโอกาสอื่นๆที่จะเปิด เขาก็ปฏิบัติการได้ครับเป็นไปตามธรรมชาติของการเจริญพันธุ์ครับคนต่อไปครับ
ทำไมผู้ชายถึงเลือดกำเดาไหลเวลาเวลาเห็นผู้หญิงที่เซ็กซี่อะครับ
คือเวลาที่ผู้ชายเกิดอารมณ์เพศนั้น จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเวลามีสิ่งเร้าอารมณ์มากระตุ้นเขาเนี่ยนะครับสมมติมีสิ่งเร้าอารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสถูกไหม จะมากระทบเข้าตาหูจมูกลิ้นผิวหนัง ตัวที่จะทำให้เขาตอบรับสมองได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมนเพศชาย ถ้าฮอร์โมนเพศชายเยอะสูงมากเวลาหนุ่มๆอะไรมาปุ๊บตอบรับสมองปั๊บมันตอบรับสมองไงมันก็ต่อมตั้งแต่ต่อมในสมองซึ่งเรียกว่าไฮโปทาลามัสมันจะส่งสัญญาณไปที่อวัยวะของเขาอวัยวะของเขาจะมีเลือดคั่งหมายความว่าเลือดมันจะขยายขึ้นนึกออกไหมครับเส้นเลือดที่หดก็ขยายขึ้น พอเส้นเลือดขยายขึ้นแล้วอวัยวะเขาจะปฏิบัติการได้ขณะเดียวกันต่อมต่างๆซึ่งจะทำหน้าที่หล่อลื่นก็จะสร้างผลิตน้ำต่างๆออกมางั้นช่วงนั้นอะไรเกิดขึ้นหัวใจจะเต้นแรงปุ่ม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  ความดันโลหิตเป็นไงก็ขึ้นจุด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  เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเส้นเลือดในจมูกเป็นไงครับ มันเปราะมันก็ออกได้ไหมครับออกได้แต่ไม่ทุกคนนะครับเฉพาะกรณีเท่านั้นเองอธิบายให้ฟังได้แค่นี้เพราะนานๆจะเจอสักคนหนึ่งนะ คนต่อไปสิครับ
เกิดว่าผู้หญิงถูกทำร้ายทางเพศเนี่ยคุณจะต่อสู้อย่างไรเพื่อไม่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอะคะ
สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือน้องต้องท่องในสมองไว้นิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่ตกวิตก ผู้ชายทุกคนไว้ใจไม่ได้อย่าอยู่กันสองต่อสองเด็ดขาดไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครยกเว้นพ่อของเราไงๆก็ยกให้สักคนหนึ่งเนาะ ไอพ่อเร็วๆงั้นคงไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะโอเคยกไว้ให้สักคนนั้นต้องระวังครับเพราะว่าบางครั้งบางคราเราอาจจะทำลักษณะบางอย่างไปใส่เสื้อผ้าชะเวิบชวาไปโดยไม่รู้ตัวหรือเขาเพิ่งไปดูหนังละครซึ่งมันมีบท love scene มาแล้วไม่รู้จะหาทางออกยังไงเราโผล่เข้ามาพอดีนั้นหลักการก็คืออันดับแรกคือตั้งสติครับอันดับที่สองถ้าจะดีกว่านั้นก็คือนะครับ ออรอตอนเขาเผลอก็ต้องทำแบบว่าคนเนี่ยมันชอบดูหนังดูละครมันก็ต้องอยากจูบแก้มจูบอะไรพยายามหลอกล่อให้แกจูบปากให้ได้แต่เดี๋ยวนี้พวกพวกพวกนั้นก็เริ่มรู้แล้วนะครับ จูบปากแล้วจะเกิดขึ้น มันจะมาเอาลิ้นมาม้วนไปม้วนมากัดให้ขาดเลยนะครับไม่ต้องเมตนาปราณี นะครับกัดให้ขาดแรงสุดชีวิตนะครับนั่นอันดับที่สอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่กัดให้ขาดคุณไม่รู้จักรักตัวเองจริงไหมครับท่องสติไปสองอันแล้วนะ อันที่สามนะครับ ระหว่างที่แกกำลังลุกลี้ลุกลนจะข่มขืนเนอะไหมคุณจะพยายามต่อสู้ ถ้าคุณพยายามจะต่อสู้แกยิ่งเป็นไง เขาก็จะยิ่งมีแรงมากขึ้นที่จะทำจริงไหมครับถ้าเราทำเฉยๆอาจจะบอกว่า นี่รู้เปล่า ฉันเป็นเอดส์อยู่ จะชะงักไปพักไหมครับ ชะงักไปพักไหมครับ ง่ายๆก็ชะงักครับนี่บอกไว้เลยวิธีการระหว่างไม่แน่ใจทำยังไงไหมครับนี่ครับกระแทกเข้าไปตรงกลางนะแรงสุดชีวิตเท่าที่จะแรงได้เพราะว่าชีวิตคุณขึ้นอยู่กับเข่าคุณเลยนะ อ่านะ ยังทริคยังไม่จบสอนนะต้องสอนกันให้เต็มที่ เหมือนตะกี้เนี่ยตะกี้บอกตอนต้นเอามือจับจับของเขาเนี่ยเขาอยากให้จับไหม อยากไหมครับอยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องไม่ทำอันดับแรกน้องบอกว่าโอ้โหอาจารย์สอนแบบนี้หนูรับไม่ได้เอาแบบที่สอง ทำไงครับเอามือจับจับจับแล้วพยายามจับที่เขาเรียกว่าเป็นไข่นึกไหม รู้จักนะครับ เขายิ่งอยากให้จับไหมครับ อยากแต่รู้ไหมครับตรงนั้นคือจุดอ่อนที่สุดของผู้ชายเอามือบีบ เพราะฉะนั้นพวกคุณจำได้แล้วนะครับคุณผู้ชมทางบ้านก็จำได้นะครับผมไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ นะครับเพราะนั้นเห็นไหมครับวิธีการเอาตัวรอดมีแต่เพียงแต่ตอนนั้นตั้งสติไม่อยู่นะครับหมดสติสตังไปเพราะฉะนั้นตั้งสติไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนก็ได้ที่บ้านมาทำหนึ่งสองสามสี่นะฮะ เพราะว่าคนที่จะทำคือคนใกล้ชิดกับคุณมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นแฟนคุณหรือใครถ้าคุณยังไม่พร้อมไม่จำเป็นต้องมีกับเขาคนต่อไปครับ
อยากจะทราบว่าควรใช้อะไรทำความสะอาดเพศอวัยวะเพศชายแล้วก็ทำยังไงถึงจะดีที่สุดครับ
ขอบคุณครับ ฉะนั้นอันดับแรกที่ดีที่สุดจำไว้ครับน้ำสะอาดดีที่สุดไม่มีอะไรดีกว่าน้ำสะอาดนะครับถ้าเกิดว่าหนังหุ้มปลายได้รับการขลิบไปแล้วก็แล้วไป ถ้าไม่ได้รับการขลิบหนังหุ้มปลายเราต้องเปิดหนังหุ้มปลายออกมาและเอาน้ำล้างคราบไคลที่มันอยู่ใต้หนังหุ้มปลายให้หมดนะครับหลังจากนั้นแล้วคุณจะใช้สบู่บ้างสบู่หอมหรือว่าถ้าเกิดพี่สาวมีที่ที่ล้างเฉพาะจุดซ่อนเร้นก็ลองล้างได้นะครับไม่ห้ามผู้ชายก็ใช้ได้ถ้าวันหนึ่งอาบน้ำได้สองครั้งก็ยิ่งดีถ้าไม่อย่างนั้นนะครับอีตอนปัสสาวะเนี่ยปัสสาวะเสร็จแล้วให้ปัสสาวะออกให้หมดก่อนนะครับก่อนจะปิดเข้าที่มันจะได้ไม่แฉะอยู่ในกางเกงในนะครับเป็นอันว่าจบพิธีกรรม ไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ค่ำคืนนี้ครับคงหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับสัปดาห์นี้หวังว่าทุกท่านคงจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ
รักคืออะไร